ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำสลัดตราคิวพี ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์แลคโตสฟรี มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต
ช่วงครัวคุณหรีดนะคะ เมนูวันนี้ฟองเต้าหู้นึ่งทรงเครื่องฮ่องกง import จากฮ่องกงมาฝากแฟนๆเลย ครัวคุณหรีดฝากให้เลย ตอนนี้เราบินไปไหนไม่ได้ เพราะว่าประเทศเรายังสุ่มเสี่ยงมากเรื่องของโควิด เราไปเริ่มปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ อันดับแรกหมูบะช่อคือหมูสับนะจ๊ะ ตามมาด้วยเห็ดหอมนะคะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง พระเอกของวันนี้ น้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น QP โฉมใหม่ ขนาด 500 ml สลิมสวยงามจับกระชับมือ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัดนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน เพื่ออะไรฮะ จีนจีนก็ต้องเจอกับ sesame oil น้ำมันงานี่เลย ตรามือที่หนึ่งง่วนสุน อันนี้กินจากญี่ปุ่นไปสู่ฮ่องกงละ ตามมาด้วยขึ้นช่ายนะคะ Vegetable KR 7 นิ้วของเพนกวินรุ่น Kingston แล้วเขาก็จะรับประกันเรา 10 ปี จบแล้วคลุกเคล้าหน้าตาประมาณนี้ เอาละค่ะ ฟองเต้าหู้นี่นะสำคัญมากปึ๊บ ตัดเลย ดีจะทำให้ดูหลากหลายแบบ เสร็จปั๊บ วุ้นเส้นนี่ค่ะ ใส่มาตรงนี้วุ้นเส้น แล้วก็เอาไส้ปึ๊บ นี่เลย ประมาณนี้ เอาห่อกันแบบไม่ต้องใช้วิชาชีพเยอะ เอาแบบง่ายๆมาเลยปึ๊บ ออกมาเป็นแบบนี้เลย น้ำที่เราจะมานึ่งฟองเต้าหู้นะคะ นี่ เราก็ต้องข้างล่าง ร้อนไหมร้อนปึ๊บอย่างเร็ว อันดับแรกไม่ว่าจะนึ่งอะไรก็ตาม นึ่งปูนึ่งกุ้ง หรือแม้กระทั่งวันนี้จะนึ่งฟองเต้าหู้ ก็ต้องเอาขิงแก่ไม่ใช่ขิงอ่อนใส่ลงไป ตามด้วยอะไรคะ ต้นหอม เราก็ห่อมาหลากหลายแบบเลยเป็นวาไรตี้เลยนะคะ เตรียมตัวลงไปนึ่ง ถุงเงินถุงทองเงินทองเยอะๆมากมาย ขณะที่รอคอยฟองเต้าหู้นึ่งทรงเครื่องฮ่องกง เรามาทำน้ำราดน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น QP โฉมใหม่นะคะ เหมือนเดิมตามมาด้วยซีอิ๊วขาวออร์แกนิกนะคะ ตราเด็กสมบูรณ์ เสร็จปั๊บก็ทำให้มันหนืดหนืดนิดหนึ่งก็ตามด้วยแป้งมันเปลือกลงไปให้มันหนืดหนืดนิดหน่อย น้ำที่เราจะราดมาตักใส่เหยือกไว้เลย ปึ๊บ มันก็จะหอมมากและรสชาติกลมกล่อมมากเพราะของ QP เขาเนี่ยโอ้โห มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะคะ ฟองเต้าหู้นึ่งนี่มาแล้วโอ้โห นี่เลย ปึ๊บขึ้นได้เลย ปึ๊บ อ่ะมาเรียงกันตรงนี้ ถุงเงินถุงทอง แบบกะหรี่ปั๊บหอมเชียเนี่ย น่าทานเลยเสร็จเรียบร้อยเมนูของเรา ฟองเต้าหู้นึ่งทรงเครื่องฮ่องกง น้ำราดเราก็พร้อมแล้วเราจะเสิร์ฟไปพร้อมน้ำราดหรือเราจะไปราดตรงนี้ก็ได้หมดเลยนะคะเช่นอ่ะสมมุติเราจะราดปรึ๊บ ว้าวน่าทานเห็นไหม แบบนี้เลยแล้วจะเสิร์ฟจะเอามีดกับส้อมไปเสิร์ฟก็ได้เมนูแบบนี้ ต้องคู่กับนี่เลยชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น เปรี้ยวหน่อยหวานนิดอร่อยชื่นใจคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นเพราะโปรไบโอติกมีประโยชน์ต่อร่างกายนะจ๊ะโดยเฉพาะกรดไหลย้อนได้เลยจ้ะ
Happy Life กับคุณหรีด